สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมในวันนี้ครับก็ยังคงอยู่กับคอนเทนต์ซีรีส์วายนะครับผมในวันนี้ครับผมก็จะมา reaction ตัวอย่างซีรีส์วายเรื่องใหม่กับ
แอบหลงรักเดอะซีรีส์
มาแล้วครับกับซีรีส์วายใสๆน่ารักน่ารักเรื่องแรกอย่างเป็นทางการของค่าย Idol Factory นะครับซึ่งมี CEO อย่างพี่เซ้นต์ศุภพงษ์เป็นเจ้าของบริษัทนี้นะครับผม มาทำหน้าที่เป็น co-producer ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็มีมารับเชิญซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการปล่อย teaser มา 2 ตัวแล้วน่ารักมากๆ ถึงแม้จะยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรมากมาย แต่มันก็บ่งบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน่ารักและฟินอย่างแน่นอนนะครับผม แถมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็สร้างจากนิยายดังด้วยนะครับผม จะน่ารักจะฟินขนาดไหนไปชมกันเลย
95% ของคนที่กำลังอ่านข้อความนี้ เคยตกหลุมรัก
คนไหนนะพี่เหนือ โต๊ะคนไหนที่เสียงกรีดดังที่สุด คนนั้นแหละค่ะพี่เหนือ
นี่ พี่บิลลี่ โอ้โห พี่เซ้ง
ตกหลุมรักแบบบ้าคลั่ง
โอ้โห
ตกหลุมรักแบบไม่ถูกชะตา
อ๋อคู่ถัดมา
อุ๊ยบังเอิญจังเลยนะครับ หรือว่า เป็นพรหมลิขิต
ฮันแน่
ตกหลุมรักแบบเพื่อนสนิท
โอ้โห
ตกหลุมรักแบบไม่น่าเป็นไปได้
พี่ไม่รู้สึกแปลกเหรอ
ต่อให้หนูเป็นผู้ชาย แล้วบอกว่าอยากให้พี่เป็นเมีย พี่ก็เป็นให้ได้นะ
โอ้โห
ขั้นต่อไปของการตกหลุมรักคือ แอบหลงรัก
มึงถ่ายรูปพี่เหนือที่หล่อมากเลยอ่ะมึง
เหมือนคนหลงรักพี่เหนือเลยเนาะ
ก็ ไม่แน่นะ
อืม
กูยอมจริง แข่งบาสชนะ มีคนถ่ายรูปมันไปประกวด ยังชนะอีกอะสุดปะ
เฮ้ย ดูดิ ถ้าไม่ให้พวกกูเรียกว่าพี่เหนือเนี่ย จะให้เรียกว่าอะไรคะ
เมจิก
โอ้โห
ฮะดูตัวจิกดิ
มองเราคนขับแย่ๆปะวะ อาจจะไม่ใช่รถพี่เมจิกก็ได้ปะ
กท77 เบนซ์
โอ้โห
C220D สีขาว ตัวท็อปติดสเกิร์ต 3 นิ้วล้อขอบ
คนข้างรักว่ะ
19 ออปชั่นเดิมๆทั้งคัน
แต่บางครั้งการแอบรักมันก็ต้องมีกฎ
มึงนี่นะอีโต๊ะแทนที่จะทำอะไรแบบเนี้ย มึงเสนอหน้าไปให้เขารู้จักเลยกว่าปะ
มึงเลวเหรอ
บทของคนแอบรักไง
อืม
ไม่เป็นไรนะโต๊ะ
จากนิยายที่หลายคนฟิน สู่ซีรีส์แบบเล่นใหญ่
โอ้โห โอ้โห <laughs>
สวัสดีครับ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 
ใจเย็นๆใจเย็น คือเพื่อนพี่อะอยากจ้างโต๊ะไปถ่ายรูปในงานวันเกิดน้องสาวเขาให้
ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยอะค่ะไว้รอบหน้านะคะ
คือเพื่อนพี่คนเนี้ยเขา request โต๊ะมาโดยตรงเลยนะ
ใครอะคะ
มันชื่อไอเหนือปี3อะ คือจริงๆแล้วผมว่างมากเลยครับพี่เทพไม่มีคิวงานเลยครับแล้วผมไปถ่ายให้ฟรีด้วยก็ได้ โดยผู้กำกับธนมิน วงศกุลพัฒน์
อืมพี่ชีวินพี่ชีวิน
ทำไมไม่ทำแผลอีก เดี๋ยวจะหาว่าจ้างมาแล้วไม่ดูแล
Idol Factory ภูมิใจเสนอ
ไปค่ะ เริ่ม
อืม
แอบหลงรัก The Series แอบหลงรักพร้อมกันก่อนเทศกาลแห่งความรัก 11 กุมภาพันธ์นี้
โอ้โห บอกได้เลยว่ารอดูเลยเรื่องนี้เชื่อได้เลยว่าน่าจะสนุกสนานและฟินมากมายไปตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอบหลงรัก The Series Official Trailer โหบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆมันน่าติดตามตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วครับก็ตามเนื้อเรื่องตั้งแต่ที่เราได้ดู teaser ไปจนถึง trailer นะตอนนี้เลยนะครับบอกด้วยเลยว่าหรรษาแน่นอนวุ่นวายแน่นอนแสดงพี่ๆแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับไล่มาตั้งแต่พี่บิลลี่พี่เซ้งพี่เฮงพี่เซอร์ไพรส์พี่โอ๊คพี่นัทฟรีนเบกกี้พี่ลูกน้ำแล้วก็ดารารับเชิญอีกมากมายที่จะมาร่วมสีสันกับซีรีส์เรื่องนี้ผู้กำกับของซีรีส์เรื่องนี้ครับนั่นก็คือพี่ชีวินธนมินนะครับผมเป็นผู้กำกับซีรีส์วายที่มีผลงานเปิดออกมาได้แบบโอ้โห ติดทวิตเตอร์แล้วก็ทุกคนพูดถึงกันอย่างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Make It Right Why Are You the Series YYY ติดตามกันให้ดีครับสำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้น่าจะสนุกสนานฟิน แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับฝันดีกันอย่างแน่นอนนะครับผมออกอากาศทุกวันศุกร์ 5 ทุ่มทางช่อง 3 HD นะครับโดยจะเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ก่อนถึงเทศกาลแห่งความรัก 14 กุมภานะครับ และสามารถรับชมแบบ Exclusive Rerun ได้ทาง YouTube Idol Factory Official ด้วยนะครับผม จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ Reaction ในครั้งนี้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ลองป่ะ ลองปะล่ะ